เอ๊ะนี่บะหมี่บะหมี่ใครครับเนี่ยนะ
บะหมี่ของพี่โหน่งเขาไง
โอ้ย ใครไปซื้อขึ้นเรือเนี่ยฮะ
เอออร่อยลองทานดูก่อนเอ็งมันชอบทานบะหมี่ไม่ใช่เหรอ
ชอบบะหมี่ชอบทานมากเลย
อืม
กินทุกวันเลยอ่ะ
บะหมี่พี่โหน่งอะนะ
ชายสี่ มันก็อร่อยเหมือนกันเลยแหละแต่ว่าของเขาสะอาด
ก็สะอาดเหมือนกันทุกร้านนั่นแหละ
บางร้านก็ไม่สะอาดนะคุณนะ
เอ๊ะพอจะนึกชื่อออกไหมร้านไหนเนี่ย
ร้านข้างทางอะไรอย่างเงี้ยทำไม่สะอาด
อ๋อ
เออพอๆกับร้านโหน่งเลย
จะพูดไปนะเจ้าของเขาได้ยินนะเขาตบปากแตกเลยนะ หืมรู้ไหม
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่สะอาด
เดี๋ยวนี้สะอาดแล้วมั้ง
ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย ไม่รู้จะพูดยังไงพูดที่ปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว อยากกินขนมจีนแม่มาลา
อืมที่อยู่ตลาดเท่งป่ะ
ใช่
ขนมจีนไม่มาลาถ้าวันไหนทะเลาะกับผัวนะ น้ำยาไม่อร่อย แต่วันไหนดีกับผัวน้ำยานี่พลิ้วเลย อร่อยทุกอย่าง ไม่อร่อยมาปีกว่าผัวไม่เข้าบ้าน รสชาติเหมือนเดิมแล้ว
เหรอ
ก็ผัวมาแล้ว อืม